สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนTG นะครับในเกม Trucker of Europe 3 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาขนพ่วงรถไฟ 128 ตันนะครับถ้าขนรถไฟ 128 ตันเนี่ยทุกคนอาจจะคุ้นหน้ากับสแกนเนียหรือไม่ก็ RT Legend หรือไม่ก็ Moon นะครับหรือไม่ก็ดาว DF แต่ผมยังไม่เคยพูดตรงๆนะนี่คือครั้งแรก ที่เอารถ นี่ครับผม Renovate R Ranger 2021 นะครับ Renovate R Ranger เนาะมาขนรถไฟนี่คือครั้งแรกที่ได้อัดคลิปลงนะฮะ สัญญาว่าจะขนดีที่สุดเลยเนาะ เมื่อก่อนก็ ขนแต่พ่วงโลแบตพ่วงยาวๆเลยพวกนี้เนาะ นะครับหัวเหลืองท้ายเหลืองวันนี้เนาะไปนองซี่นะฮะขับกันเลยครับสตาร์ท ไปเดี๋ยวอย่าลืมเลี้ยวขวานะครับ ไปไปไปเดี๋ยวค่าการนอนใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยนอนตอนเย็นแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมในเกมผมเป็นคนอดนอนได้นะครับ ขับมานานแล้วนะจึงรู้ว่าแบบการนอนต้องนอนยังไงเนาะบาย เฮ้ยขนไหวนะทุกคนผมว่าคันนี้เอาจริงนะเครื่องแรงกว่าหลายคันอีก ล้อเราเอายังไงวะ อ๋อล้อไม่เอาลงที diff lock เปิดอย่าลืมเปิดไฟด้วยนะครับ เปิด cab light ไป โหลืมปรับเก้าอี้ตายแล้ว ไม่เป็นไร ขับแบบนี้แหละมุมมองคนขับปกติเลย เลี้ยวขวาเนาะ ระวังระวัง diff นะระวัง diff เดี๋ยวค่อยไปเติมน้ำมันปั๊มหน้าเนาะ กูขัดใจเก้าอี้จังวะ วันหลังปรับเก้าอี้ดีกว่า ไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะฮะ นี่ครับ บาย รถก็เพิ่งล้างมาเนาะหัวเหลืองท้ายเหลืองนะครับ Renovate R Ranger เนาะ เครื่องอาจจะไม่ได้แรงเท่าสแกนเนีย นะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความใหม่เนี่ย R Ranger จะใหม่กว่าเพราะ R Ranger ออกปี 2021 เนาะ นะครับ ก็จะเมืองซูริกเนินเยอะเนาะ เนินสูงด้วยนะเอาจริง บาย <coughs> เดี๋ยวค่อยนอนไม่รีบไม่รีบ ได้หาวตลอดทางบอกเลย เราจะนอนกลางคืนนะครับเราจะไม่นอนกลางวันเนาะ มันจะได้สคริปต์ไวๆนะครับ เพราะว่าถ้านอนกลางวันเนี่ยเราจะไปกลางคืนเนาะเราจะ reset เวลาใหม่เนาะ ไปนี่เป็นไงโคตรเท่เลยทุกคนพ่วงรถไฟเนาะกับ Renovate R Ranger นะครับ โอ้โหนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆคันนี้หัวเหลืองท้ายเหลืองเนาะ ไป ระวังรถเดี๋ยวรถเปล่าไม่มีเนาะ มันจะลอดสะพานได้ไหมนะดูสิ ลอดได้อยู่แล้ว เขาคำนวณมาแล้วทุกคน ไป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 อย่าหลุดอย่าหลุด ข้างหน้ามีด่านเนาะ ขึ้นเนินอีกแล้วเนี่ยแปลว่าผมว่าเมืองซูริกน่าจะเป็นที่ราบ นะครับซูริกน่าจะเป็นที่ราบแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็ภูเขาเยอะนะ เขาก็น่าจะทำให้ออกมา feel นั้นนะฮะ น้องอยากเข้าพี่จะเข้าน้องน้องน้อง ขับไหนก็ขับอะตรงไปเลยอะจบจบ บาย ไม่แคร์ชนไปไม่แคร์รถซ่อมได้ ต้องปรับความเร็วตลอดเลย เวทขับมาแล้วไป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  ยังอ่ะยัง ใช่ไหม อ๋อเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยน้ำมันจะหมดทุกคน เดี๋ยวหาปั๊มข้างหน้าเติมมาเนาะ skip นี่ครับแล้วก็ skip น้ำมันแล้วเนาะ นี่ไปครับ เลี้ยวขวากันเลย เฮ้ยเลี้ยวผิดปะวะ เมื่อกี้เราพลาดหลงทางไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรากลับมาทางหลักแล้วนะฮะ <laughs> บางทีก็เบลอๆบ้างนะครับตอนเช้าๆผมอัดคลิปตอนเช้าว่าตอนนี้แบบเพิ่งตื่นเลยเนาะ ก็ยังมี energy เหลือๆนะฮะ โอเคป้าย พวงรถไฟอุ้ยแต่ละโบกี้ก็มีเลขรถไฟด้วยนะครับสุดยอดมาก เป็นไม่ใช่รถ EV แต่ว่าทำทรงเป็นรถ EV เนาะคือติดสติกเกอร์เอา นะฮะ อ๋อ ข้างหน้ามีด่านเก็บเงินเดี๋ยวเราจะพารถเข้าด่านแบบ ที่เราทำกันปกตินะฮะ ด่านมันมีจุดนอนไหมวะเดี๋ยวดูก่อน จำได้ว่าด่านนี้จะไม่มีจุดนอนนะ เดี๋ยวขับเข้าด่านก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวหาจุดนอนข้างหน้าเนาะ มันจะง่วงบ่อยหน่อยนะฮะ ผมก็ไม่ใช่นอนมานะทุกคนเอาจริง <laughs> ไปสุรินทร์นองซี่ แล้วคลิปที่แล้วขนรถไฟด้วยนะจำได้ คลิปที่แล้วก็ขนรถไฟกับมูลไม่เหรอ <laughs> ไอ้นี่หากินกับรถไฟจริงๆเว้ย ขออภัยเลยครับผมหากินกับรถไฟปกติอยู่แล้วนะฮะ ไป ค่านอนหมดแล้วเนี่ยทุกคนดูดิ เดี๋ยวรอลุ้นเวลานิดนึงนะฮะ แต่รู้สึกคันนี้มันจะเบากว่าสแกนเนียเนาะ สแกนเนียคือเหยียบอะ125เลยอะ เฮ้ยลืมเปิด diff lock ว่าทำไม พวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับตอนขับอย่าให้มันส่ายมากไม่งั้นมันจะพาเราลงข้างทางได้เลยเนาะ ยิ่งเฉพาะไอ้โค้งๆอย่างนี้ทุกคนต้องระวังไว้ ตีกว้างๆไว้ก่อนเนาะ ไป ขับไปเรื่อยนะครับตามทางซูริตนองซี่ข้างหน้าเหมือนจะเป็นด่านศุลกากร รู้สึกเหมือนศุลกากรจะมีที่นอนเนาะ เดี๋ยวเราแวะนอนที่ศุลกากรก่อนนะครับ ไม่ต้องศุลกากรหรอกตรงนี้เลยจบๆเดี๋ยวแวะนอนก่อนนะฮะ สัก2 ชั่วโมง หลับเลยตอนบ่ายนะตอนบ่ายตอนนี้บ่าย 2เนาะ ขับต่อเลยนะฮะ ไปเข้าด่านกันนะฮะ เฮ้ยมันเกี่ยวคนมันเกี่ยว เราก็พยายามหักซ้ายนะครับอย่าให้มันเกี่ยวเนาะ ไป โอ้โหไม่ธรรมดามากเลยนะฮะเอ้ยไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดามากเลยวะ แล้วเวลาผมเข้าด่านผมชอบใช้ความเร็วเยอะนะแต่รอบนี้ต้องนอนก่อนนะครับไม่ได้เดี๋ยวมันจะวูบเอา นองซี่ครับผมตรงไปนองซี่นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีเนินหนึ่งไว้ทุกคนที่เราเร่งความเร็วได้เต็มที่เลย ในเนินแม่น้ำอ่ะ ไป ยาวๆทุกคนทางตรงยาวๆนะฮะ นี่ออกจากด่านมาแล้วนะฮะนี่ ขับรถเข้าด่านศุลกากรนองซี่นะครับ นองซี่เข้าสู่ประเทศฝรั่งเศส แต่ศุลกากรก็ไม่มีอะไรครับ pattern เดียวกันหมดครับมีสะพานกลับรถอะไรอย่างนี้เนาะ นะฮะ pattern เดียวหมดเลย นะครับ แต่รถไฟผมว่าถ้าเอาจริงๆนะรถไฟไม่รายได้ดีนะเว้ย ถ้าแบบขับอะไรดีๆอ่ะรายได้ดีนะครับงานรถไฟอ่ะรายได้ดีมากเลย ส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับงานรถไฟเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องอันตรายเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันสายมั่งอะไรมั่งเนาะ หมอกลงอีกแล้วนะครับนี่ PM 2.5 ป่ะเนี่ย เฮ้ยนี่สวิตเซอร์แลนด์ PM 2.5 ลงป่ะเนี่ย ตายนะนี่กรุงเทพก็ PM 2.5 หนักอยู่แล้วนะ ย้ายลงที่ในเกมอีกเถอะเดี๋ยวคนขับเราจะโดนเป็นหวัดเนาะ นี่ PM 2.5 ลงอีกแล้วเนาะ ต้องระวังนะต้องระวัง อย่าลืมใส่แมสนะครับทุกครั้งก่อนออกจากบ้านเนาะ แล้วก็ที่ไหนมีฝุ่นเยอะก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับอยู่ในห้องไว้ก่อนเนาะเครื่องฟอกอากาศมีก็ใช้นะครับ นะเพราะปีที่แล้วได้ข่าวว่าหนักจริงแต่ไม่รู้ปีนี้มันจะหนักเหมือนปีที่แล้วไหมนะ ก็ทุกคนสู้ๆนะครับ ความเร็ว100อย่างนี้ รอความเร็ว100นะฮะ แต่หมอกลงก็ไม่ค่อยสวยอะแต่เข้าใจแหละ ว่า อากาศหนาว <laughs> แต่มันผมเพิ่งเห็นแล้วมันมีไฟตาเว้ยที่ติดได้อะผมไปติดมาแล้วทุกคน โคตรเท่ ผมไม่ติดสแกนเนียไฟตาแต่ว่าต้องใช้7ทองไง ติดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปแล้วกันนะวิธีการติดไฟตาเนาะ มันเป็นอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาผมอะไม่ค่อยได้ดูอัปเดตใหม่อะไรพวกนี้เลยเว้ยเพราะว่าแบบ ติดเรียนมหาวิทยาลัยเนาะงานเยอะนะครับรับปริญญาด้วยช่วงนี้เนาะต้องไปเป็นแบบ ไปนั่นไปนู่นไปนี่นะครับมันก็เที่ยวนั่นแหละง่ายๆเนาะ โชว์เซียนอีกรอบครับผม ไม่ชนเลยเป็นไงน่อ บอกแล้วทักษะเข้าด่านผมไม่ธรรมดาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขับต่อไปนะครับขับต่อไปเลย แต่เกมนี้กับเกม อะไรแล้วนะ Big Rig อะ เอาจริงผมว่าผมชอบถนนเกมนี้มากกว่า Big Rig อีกถนน Big Rig อะไรก็ไม่รู้ แปลกๆผมว่า แต่ว่าเกมนี้มันยังเป็นราชา simulator ในมือถืออยู่นะผมว่า Trucker ถ้าฝั่งยุโรปเนาะ แต่ Euro Truck ไม่ต้องมาเทียบนะครับคือเขาขึ้นหิ้งไปแล้วเกมนั้นอะ ขึ้นหิ้งเรื่องความสมจริงไปแล้วเนาะ แต่ข้อเสียของไอ้นี้นะครับก็คือยังไม่สามารถลง mod ได้ รถมันก็มีแค่รถบรรทุกอะไม่ได้มีแบบ โอ้ดัมอะไรเงี้ย ดัมแบบแล้วก็ไม่ก็รถยนต์อะถ้ามีรถยนต์นะโอ้ย พอจะขับไม่ควักเลย เอาไงดีเนี่ย มันจอดขนานกันด้วยทุกคน เอาไงดี เบียดซ้ายก็โดนเบียดขวาก็โดน เบรกดีกว่า เราจะมีปัญหาใครมากกว่านี้นะเบรกก่อน เฮ้ยรอเขาแซงรอเขาแซงรอเขาแซงทุกคน แซงกันหน่อยดิเฮ้ยอย่าขนานกันมึงแซงกันหน่อย ข้างล่างก็เป็นเนินแล้วเนี่ยอยากทำความเร็วแล้ว นี่อยู่กลางเลนด้วยบอทขับโรยจัดนี่มา ลงเนินแล้วมา ขอเลนขวาแล้วกันไป พี่ขอนะน้องเลนเนี้ยพี่ขอเล่นความเร็วนะน้อง ไป130 110 140 140 150ถึงไหม150ครับผมทุกคนนี่ เรียกเป็นเนินเร่งความเร็วชั้นดีนะครับตรงเนินตรงนี้ แล้วก็สามารถเหยียบคันเร่งค้างไว้ได้เลยนะครับตรงนี้ เราจะได้ถึงที่หมายไวขึ้นเนาะ แต่ว่าข้อเสียคือห้ามไปชนนะครับข้อระวังคือห้ามไปชนเนาะ ถ้าชนนี่ความเร็วลดเลยนะครับที่ทำมาคือเสียหมดเลยเนาะ ไป อย่ามาอย่ามา ไปครับไปครับแหม กรุงไทยเน็ก15,000 บาทไม่เอา นี่ก็ขายของอย่างเดียวเลย เฮ้ย รถบอดมันหยุดทุกคน เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยรถบอดมันหยุดก่อนนะเมื่อกี้อ่ะดีนะผมหักทัน หวุดหวิดเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้ดีนะตาเห็นก่อน นี่มันต้องเล่นมาหลายปีอ่ะถึงมันแบบ <laughs> มันจะหักอย่างนี้ได้อ่ะโหโหดจัดอ่ะ อวยตัวเองอีกแล้วนะฮะอวยตลอดเลย ก็จริงอ่ะคนมันเก่งอ่ะ <laughs> ดีครับเดี๋ยวไปต่อเลย แต่คลิปนี้ก็นานเหมือนกันนะเอาจริงขับ15 นาทีเนี่ยตอนอัด ก็เข้าใจนะครับว่า content creator แต่ละคนก็ต้องเสียพลังงานเยอะมากในการอัดคลิปแต่ผมไม่เสียผมคิดว่าแบบมันคือความสุขอะที่แบบทำให้แบบน้องๆมาเม้นต์ที่พี่เกิดขับรถเลยขอ skin ได้ผมชอบงี้มาก ยิ่งเด็กๆมาเม้นต์อะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเด้อบางทีไม่ค่อยมีเม้นต์แล้วก็แบบน่าเสียเหมือนกันนะ <laughs> เม้นต์กันเยอะๆนะจ๊ะ150 150ระวังระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยแล้วโค้งนี้ ทุกคนครับเมื่อกี้พลาดไปนิดนึงเนาะ นะครับก็เลย <laughs> เสียความเร็วทั้งหมด150ที่ทำมาเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็ความเร็วกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ใกล้ถึงเมืองน่องซี่หรือยัง ขับดีๆเขื่อน ขับดีๆเขื่อนเอ้ย ใกล้ถึงเมืองนองซี่หรือยังนี่นานแล้วนะเนี่ยที่ขับมา แต่ว่ามันยังมีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมอยากทำเว้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยจอดก่อนเดี๋ยวค่อยจอดเดี๋ยวทำคอนเทนต์เนาะ <laughs> เรื่องกูชักชวนมากเลยคอนเทนต์ นี่ปั๊มอะไรเอ่ยปั๊มเอาต่อย เอาต่อยเอาต่อยเอาต่อย Excellent FKW นะฮะไม่ใช่ KFC เนาะ เฮ้ยข้างหน้าเนินเลยปะ ไม่ใช่อ๋อเลี้ยวใช่ไหม เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เห็นข้างหน้าเหมือนมีเนินอะไรอยู่นะเห็นไหมตรงถนนอะ ไปไหนแฟรงก์เฟิร์ตอ๋อเนินแฟรงก์เฟิร์ต ทุกคนเลี้ยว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  เลี้ยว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 อย่า เลี้ยวเบาๆเบาๆเบาๆถึงน้องซีแล้วคนเลี้ยวเบาๆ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  เบาๆเบาๆหนักทุกรอบเลยเนี่ย เย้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 คุมรถคุมรถดีคุมรถดีคุมรถดีอย่าสั่นอย่าสั่นซีดมาสั่นซีดโอเคไปได้ สติสำคัญที่สุดนะครับในการคุมรถต้องมีสติก่อนนะฮะ ไปครับ ไปฮะ มีด่านอีกแล้วเนาะ นองซี่ด่านเยอะจริงๆ มาไปเข้าด่านเมืองนองซี่นะฮะ เป็นด่านที่ผมว่าสวยอีกเมืองหนึ่งนะฮะ ไปรอดได้พอดีเนาะ คุณต้องมีความเร็ว30กว่าๆเนาะถึงแบบด่านมันจะเปิดพอดีนะครับไม่ใช่ต้องจำเป็นต้องหยุดเนาะ มาความเร็ว30นะฮะก็ได้นะมันจะเปิดทันพอดีและรถเราก็ยังไปต่อเนาะ นองซี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่ว่าถนนสีเลนเข้าเมืองเนาะเหมือนเมืองซูริกนะครับ ก็แปลว่าความเจริญของยุโรปก็ไปถึงเกือบทุกเมืองเนาะแต่บางเมืองก็ไม่ถึงนะฮะ อ๋อตรงนี้อะไรเนี่ย ไม่ได้มานานมีตรงนี้ด้วยเหรอวะ อ๋อไอ้นี้ฟาร์ม ว่ามีที่รับงานใหม่เหรอฟาร์ม ไม่รู้เนี่ย เรามาเลี้ยวเข้าเมืองกันเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ถึงนองซี่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะฮะ แต่ต้องระวังตอนเลี้ยวนะครับ และพ่วงที่ใหญ่ขนาดนี้เราจะไม่สามารถจอดแบบธรรมดาได้ต้องจอดแบบออโต้นะฮะ งานนี้นะครับทำให้ผมได้ 11,544 ยูโรนะครับหรือเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณนี้ปิ้ง นะครับได้เยอะสัตว์บอกเลยนะฮะโอ้ยครับทุกคนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปเลยทั้งบ้านแดงทั้งบ้าน TikTok นะครับก็ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับร้อยอะไรกันแล้ว